เราก็จะใส่ แตงกวา แล้วก็ตามด้วยสับปะรดเลยค่ะ มีอะไรยุ่งยาก สีสันสวยงาม พอเดือดแล้วเราก็รับประทานได้เลยค่ะ สับปะรดนี้เราต้องใช้ที่ ค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานก็ได้ค่ะ เราจะใส่หัวต้นหอมลงไปก่อน แล้วก็พริกด้วยค่ะ มะเขือเทศ แตงกวา ต้นหอม ซึ่งของพวกนี้เรา ล้างสะอาดแล้ว เติมน้ำเล็กน้อยด้วยนะคะ ใบต้นหอมลงไปค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่มีแล้วและหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมซอยกระเทียมด้วยนะคะ พอน้ำ เริ่มเดือด ที่สำคัญ ก็จะมีเนื้อสัตว์ สับปะรด หอมหัวใหญ่ เราเริ่มต้นตั้งกระทะให้ไฟร้อน คลุกเคล้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักครู่ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักครู่ สับปะรดนี้เราต้องใช้ที่ ค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานก็ได้ค่ะ ที่สำคัญ ก็จะมีเนื้อสัตว์ สับปะรด หอมหัวใหญ่ เราก็จะใส่ แตงกวา แล้วก็ตามด้วยสับปะรดเลยค่ะ มีอะไรยุ่งยาก สีสันสวยงาม พอเดือดแล้วเราก็รับประทานได้เลยค่ะ เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากใส่น้ำตาล วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆ วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆ สับปะรดนี้เราต้องใช้ที่ค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานก็ได้ค่ะ วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆ เติมน้ำเล็กน้อยด้วยนะคะ เออใส่เครื่องปรุงด้วยค่ะ จะมีแค่ซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสฝาเขียวเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญก็จะมีเนื้อสัตว์ สับปะรด หอมหัวใหญ่ เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากใส่น้ำตาล ใบต้นหอมลงไปค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่มี เราเริ่มต้นตั้งกระทะให้ไฟร้อน วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆ เออใส่เครื่องปรุงด้วยค่ะ จะมีแค่ซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสฝาเขียวเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญก็จะมีเนื้อสัตว์ สับปะรด หอมหัวใหญ่ วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆ มีอะไรยุ่งยาก สีสันสวยงาม พอเดือดแล้วเราก็รับประทานได้เลยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักครู่ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักครู่ มะเขือเทศ แตงกวา ต้นหอม ซึ่งของพวกนี้เรา ล้างสะอาดแล้วใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักครู่ เราจะใส่หัวต้นหอมลงไปก่อน แล้วก็พริกด้วยค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยด้วยนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยด้วยนะคะ คลุกเคล้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่มะเขือเทศ วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆ เราก็จะใส่ แตงกวา แล้วก็ตามด้วยสับปะรดเลยค่ะ ตามด้วยแป้งมันซึ่งเรานะละลายน้ำไว้แล้ว พอเดือดเราก็จะใส่ พอน้ำ เริ่มเดือด แล้วและหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมซอยกระเทียมด้วยนะคะ มะเขือเทศ แตงกวา ต้นหอม ซึ่งของพวกนี้เรา ล้างสะอาดแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป เพราะว่าเราผัดเปรี้ยวหวานนี่คะ เราก็ต้องมีความหวานด้วย เออใส่เครื่องปรุงด้วยค่ะ จะมีแค่ซีอิ๊วขาวกับ ซอสปรุงรสฝาเขียวเท่านั้นค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักครู่ เติมน้ำเล็กน้อยด้วยนะคะ วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆ แล้วและหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมซอยกระเทียมด้วยนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยด้วยนะคะ คลุกเคล้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมซอยลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อไก่ตาม ไม่ต้องรอให้เนื้อไก่สุกนะคะ เราเริ่มต้นตั้งกระทะให้ไฟร้อน ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักครู่ ตามด้วยแป้งมันซึ่งเรานะละลายน้ำไว้แล้ว พอเดือดเราก็จะใส่ที่สำคัญ ก็จะมีเนื้อสัตว์ สับปะรด หอมหัวใหญ่ เติมน้ำเล็กน้อยด้วยนะคะ สับปะรดนี้เราต้องใช้ที่ค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานก็ได้ค่ะ มีอะไรยุ่งยาก สีสันสวยงาม พอเดือดแล้วเราก็รับประทานได้เลยค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมซอยลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อไก่ตาม ไม่ต้องรอให้เนื้อไก่สุกนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด ที่สำคัญ